สวัสดีครับ ผม sakchai กวีสันติสุขนะครับ วันนี้ก็ได้มาทำการทดลองหรือว่าทดสอบคุณสมบัติ ของตัว ไอ ซี AND Gate นะครับครับ โดยผมจะใช้ ไอ ซี เบอร์ เจ็ดสี่สามสอง นะครับ โดยการทดลองนะครับ ผมจะใช้สวิตช์สองตัวนะครับ เป็น สัญญาณ Input นะครับ หรือว่าเป็นตัว trig ไฟนะครับ ครับในส่วนนี้ผมก็จะทำการ สอนต่อนะครับ คือตรงนี้จะเป็นสายกาวนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสายบวกไฟเลี้ยง ไอ ซี นะครับ แล้วก็สองเส้นเหลืองจะเป็นไฟจาก กาวนะครับ เป็น เป็นการต่อสวิตช์แบบ pull up นะครับ โดยจะใช้ กาวใน หรือว่าลบ ในการ trig ไฟหรือว่าเปิด Input นะครับ นะครับสวิตช์ตัวแรกนะครับจะเป็นสัญญาณ B นะครับ แล้วก็ตัวที่สองจะเป็นสัญญาณ A นะครับ ครับผมจะเริ่มในการเปิดตัวสวิตช์ B ก่อนนะครับ แล้วก็ A ตามหลัง ถ้าเรากด A กับ B พร้อมๆกันนะครับ หลอดไฟจะไม่ติดนะครับ หลอดไฟจะไม่ติดเมื่อเรากดสวิตช์พร้อมๆกันสองตัวนะครับ การทดลองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูวงจรที่สองพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับส่วนการทดลองที่สองนะครับ จะเป็นการทดสอบคุณสมบัติเจ้าตัว ไอ ซี OR Gate นะครับ จะเป็นเบอร์ เจ็ดสี่ศูนย์สี่ นะครับ การทดลองเจ้าตัว ไอ ซี นะครับ ก็ เมื่อกดสวิตช์นะครับ สวิตช์หรือว่า แอล อี ดี นะครับ จะดับไปนะครับ แล้วก็เมื่อปล่อยสวิตช์นะครับเจ้าตัว แอล อี ดี นะครับ จะเปล่งแสงหรือว่าติดนะครับ ครับขอจบการทดลองเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าทำไม่ถูกประการใดหรือว่า ไม่ค่อยถูกใจนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ